นะครับ นะครับเด้งตีเข้ามา เสียบด้วยขวาฟันด้วยขวาแล้วยัดเข้ามาโอ้โหนี่ครับเร่งเกมเลยครับทางด้านเพชรเมืองชล
นี่ครับจังหวะเติมเกมทำได้ดีครับเพชรเมืองชลมาเป็นขนาดใหญ่ๆครับเอาละครับวงในมีเสียบ
ผลวางแข้งขวาลำตัว ฟันด้วยศอกซ้ายเอ้าโดนศอกขวาแม่พลิกสถานการณ์บ้างครับทางด้านเพชรเมืองชล โอ้เพชรอรัญไปยืนรับแบบนี้ไม่ดีไม่งามเลยครับเอาละครับนาทีทองหรือเปล่าแล้วแตกด้วย
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for four fight tonight, Thailand taking on Laos. Ladies and gentlemen, introducing first, your Laotian warrior tonight, nineteen years of age, representing Kwanjai Sikot Academy. This is เพชรเมืองชล ขวัญใจศรีโคตร
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner, nineteen years of age, training at ขวัญใจศรีโคตรยิม Ladies and gentlemen, เพชรเมืองชล ขวัญใจศรีโคตร And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Sa Kaeo province, twenty-three years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรอรัญ มิตรสกวาน
พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your Thai warrior fighting out of Sa Kaeo province, Thailand, Panaran Miss Kawan.
และตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สี่ของรายการกันแล้วครับพิกัดห้าสิบหกกิโลกรัมครับมุมน้ำเงินนั้นมาจากสปปลาวและหายหน้าหายตาไปนานเลยครับเพชรเมืองชลขวัญใจสี่โคตรครับ นักชกจากสปปลาวครับวันนี้เขาจะเจอกับเพชรอรัญมิตรสกวันครับ เทพบุตรเมืองกรุงซานต้าเมืองป่าครับ นี่คือฉายาของเขาครับ ด้านเพชรเมืองชลครับนักชกจากสปปลาวในวัยสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ฟอร์มนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับไล่ตั้งแต่ชนะคะแนนหนึ่งสยามอาชาสยามมวยไทยเสมอกับอุลตราอาทิตย์ ไอ เอ ที และไฟสุดท้ายที่ฝากเอาไว้นั่นก็คือการแพ้คะแนนให้กับแสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับโอ้ต้องย้อนกลับไปในร่วม สอง ปีครับ สังกัดค่ายมวยขวัญใจสีโคตรครับ และวันนี้การกลับมาอีกครั้งของเขานะครับเขาเจอกับธนเพชรอารันครับหรือว่านายธัญพิเศษ ชัยราชครับ จากอำเภออรัญญประเทศครับจังหวัดสระแก้วในวัย ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังไม่ธรรมดานะครับนี่เป็นอดีตแชมป์ TheGlobalFight นะครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมและสามไฟต์หลังของเขาชนะรวดทั้งสามไฟต์จากค่ายมวยมิตรศักวันครับ แล้ววันนี้นี่แหละครับหัวหน้าค่ายครับ ผู้พันหินครับ พันตรีพิชิตเกษรมาลาครับ หรือว่าในนามที่คนมวยรู้จักก็ต้องเป็นเรียก ผู้กองหิน หรือว่าหมวดหิน
ถ้าดังเดิมคือจ่าหินครับ
โอ้โหต้องบอก
จ่าหินมาเป็นผู้กองเรียกว่า เรื่องความดุเดือดแล้วก็ความเอาจริงเอาจังนี่ถือว่าเข้าขั้นเรียกว่าจริงจังเหลือเกินครับ
เฮียบและเนียบครับ ต้องใช้คำนี้ครับ ไม่ว่าจะยศไหนจนปัจจุบันเนี่ยเป็นถึงผู้พันก็ไม่ทิ้งครับ ในเรื่องความเฮียบในการคุมการฟิตซ้อมของนักมวย ในสังกัดของตัวเองครับ จากค่ายปอบูรพาหรือว่ามิสกวันนั่นเองครับเอาละครับ คู่ที่สี่ของรายการ ห้าสิบหก กิโลกรัมไทยกับสปป.ลาวครับหายหน้าหายตาไปพอสมควรครับก่อนจะหายไปนั้นยันเสมอกับอุลตร้าครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเจ้าเพชรเมืองชน
นี่ครับดีกรีการผ่านมวยที่แม็กมวยไทยเนี่ยว่าแฟนมวยจำได้เป็นอย่างดีครับเพชรเมืองชนนักชกจากสปป.ลาวครับ
หยุดไปร่วมสองปีแล้วครับ เกือบสองปีครับเพชรเมืองชนเตะซ้ายของธนาเพชรอลัน
เพชรอรัญนี่ก็เรียกว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับอาวุธคมทุกคมทุกลูกครับอาครับล้วงลำตัวเข้าไปก่อนแล้วฟอร์มที่ชกแม็กมวยไทยนี่เคยเอาชนะน็อกไกลจันทนีมาแล้วด้วยครับทางด้านเพชรอรัญ
ก่อนหน้านี้นั้นชก ห้าสิบแปด ครับปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเหลือ ห้าสิบหก เท่านั้นครับ เปรี้ยขึ้นแล้วครับร่างกายหลังจากมาฟิตซ้อมกับมิตรสักวันครับ โดยผู้พันหินคนนี้แหละครับ นะครับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับพยายามจะถีบขวาเพชรเมืองชนถีบซ้ายครับ ขยับเข้ามา พยายามจะเร่งเลยนะครับกรรมการใจดีลูกบางพระสร้อยครับผู้ชี้ขาด
เพชรเมืองชนพยายามท้าทายไปก่อนพับในครับเพชรอรัญเอาคืนทันทีซ้ายกับขวาครับซ้ายแน่นๆจากเพชรอรัญเอาคืนมาเหมือนกัน ครับมารับเพชรเมืองชน ดีกรีนักชกรุ่นพี่ครับทำบอร์ดเวทีมาก่อนก็อุ้ยซ้ายมาอุ้ยแน่นเหลือเกินครับเครื่องซ้ายลูกนี้ ครับ จดจ้องกันนานเกินไปกับกรรมการใจดีนี่เรียกว่ากรรมการจอมเหี้ยมเหมือนกันครับเตือนทันทีบอกต้องเร่งออกอาวุธครับ
เอาละครับพยายามจะเตะตัดล่างแล้วโอ้โหช้อนบนโดนตัดทิ้งเหมือนกันครับเอาคืนนะครับทางด้านเพชรเมืองชน เพชรอรัญจิ้มลำตัวการหายไปร่วมสองปีของเพชรเมืองชนครับจะยืนระยะยังไงครับ หรือว่าเตรียมตัวมาแบบไหนอะไรครับตีด้วยขวามาลองกำลังที่วงในบ้างครับแซะเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านเพชรเมืองชล ยังตีเจ็บแล้วงัดด้วยศอกครับเอาละครับมีจังหวะเติมเหมือนกันครับทางด้านเพชรเมืองชล
นี่นะครับเหลี่ยมปั้มเพชรเมืองชลเรียกว่ากระดูกมวยไม่มาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับจะมาเสียบมาอู้ลูกนี้แม่อ่อนไปขาเข่าแล้วครับทางด้านเพชรอลัน
อ้าวต้องแก้ด้วยลูกหวดล่างครับเจาะยางคืนครับทางด้านเพชรอลันเพชรเมืองชลกระแทกซ้ายเข้ามา ขยับทุบด้วยหมัดขวา แล้ววางได้แข้งครับ
เพชรอลันดูว่าตอนนี้รับไปเยอะหรือเปล่าครับทางด้านเพชรเมืองชลโจมตีมาทันทีเหมือนกันเรียกว่าเริ่มเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ครับ
นะครับวงในเสียบด้วยขวา ทางด้านเพชรเมืองชลเดินหน้าครับ นะครับต้องกาดสูงไว้ก่อนครับเพราะว่าทางด้านเจ้าเพชรเมืองชลนั้นแกมีศอกด้วยนะครับ นะครับเด้งตีเข้ามา เสียบด้วยขวาฟันด้วยขวาแล้วยัดเข้ามาโอ้โหนี่ครับเร่งเกมเลยครับทางด้านเพชรเมืองชล
นี่ครับจังหวะเติมเกมทำได้ดีครับเพชรเมืองชลมาเป็นขนาดใหญ่ๆครับเอาละครับวงในมีเสียบ
ครับต้องยกมากันบังไว้ก่อนครับทางด้านเจ้าเพชรอรัญถ้าพอชกเชิงรับนี่ปล่อยให้เจ้าเพชรเมืองชลเดินนะครับแล้วเพชรเมืองชลแกเดินเก่งเดินเป็นครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันเดี๋ยวเดียวครับ เกมยกแรกในช่วงปลายยกครับเพชรเมืองชลครับนักชกจากสปป.ลาวในมุมน้ำเงิน เหมือนจะเห็นช่องทางอะไรบางอย่างเลยครับ จึงเดินเปิดเครื่องอย่างหนักเล่นงานเจ้าเพชรอลันครับมิสกวันหรือว่าเพชรอลันทองหามลิยิมเดิมนะครับ โอ้แล้วเป็นมวยที่เดินแล้วทำเป็นครับ ดูครับจังหวะพยายามจะเติมด้วยหมัดขวาครับของทางด้านเพชรเมืองชล เน้นตั้งรับเยอะไปหน่อยครับทางด้านเพชรอลันครับดูครับตีขวาแล้วฟันขวาครับ โอ้โหเพชรตัดเพชรเลยครับเพชรเมืองชลมุมน้ำเงินจากสปป.ลาวกับเพชรอลันครับ เอาละครับแม่ยกที่สองมาหลุดก่อนเลยครับและท้าด้วยครับทางด้านเพชรเมืองชล
โอ้โหท้ารุ่นน้องแบบนี้จัดให้เลยครับทางด้านเพชรอลันแข่งซ้ายคอยเตือนครับเพชรเมืองชลหัวขวาขึ้นเอาละครับท้าทายแบบนี้ได้ดูของดีแน่นอน
นะครับขวาในมาเสียบด้วยขวาครับเพชรเมืองชล พอประลองวงในเพชรเมืองชลกันเหนียวครับ ขวางได้ตัดล่างไม่ลงครับ นะครับเพชรอลันจิ้มลำตัว พยายามขยับครับแหมผู้พันหินสั่งเดินแล้วนะครับ ไม่ถอยครับยกนี้กำปั้นซ้าย แล้วเล่นงานฐานล่างเพชรเมืองชลตักคุบไว้ครับตีด้วยขวา ดูวัดใจกันที่วงในแต่ว่าความต่อเนื่องหลุดลอยหายไปครับเพชรเมืองชล
นี่แหละครับวงนอกมีแข้งซ้ายครับอลันแต่พอเข่าในเข้าวงในได้ในเพชรเมืองชลก็กระชากเอาคืนเหมือนกันสู้กันระหว่างนอกกับในครับ
ครับพุ่งเข้าใส่อีกแล้วครับจับได้ ฟันไม้ไม่ยอมฟันครับโอ้หลุดไปครับ เอาละครับ เพชรลานปักหลักรอครับขยับ เพชรเมืองชลเดินหน้าเติมด้วยหมัดหนึ่งสอง วางด้วยแข้งขวาเพชรอรัญบวกคืนเอ้า แกว่งเหมือนกันครับจังหวะฮุกซ้ายของทางด้านเพชรเพชรอรัญครับเล่นงานเพชรเมืองชลคืน
นี่ครับคอยโต้ด้วยหมัดซ้ายครับเป็นอลันเพชรเมืองชลไม่สนใจครับแลกเป็นแลกตายเป็นตายครับจังหวะต้องเปิดมันต้องแลกกันแบบนี้จับในมาเพชรเมืองชลหาจังหวะเสียบครับเข้าสู่เกมที่ถนัดครับเพชรเมืองชล
อ่านี่แหละครับแต่ว่าการหายไปร่วมสองปีครับ ดูครับโดนเล่นงานลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวาหลุดทุบคืนเลยครับเพชรอรัญ
โอ้โหนี่แหละครับหมัดซ้ายเต็มๆครับ ต่อยเข้าไปเต็มหน้าเข้าไปนี่อาการไม่ดีครับเพชรเมืองชลต้องจับในเอามาเสียบครับเสียบเขาเขาเขาขวามา
เอาละครับจับได้มา หลุดลอยครับไม่ตีครับธนาเพชรเมืองชลเอาละครับเดินมาโดนจิ้มลำตัววางด้วยแข้งขวาสวนเข้ามาเมื่อตอนนี้เป็นทางด้านเพชรอรัญครับเหมือนจะฉายแสงบ้างเลยครับ
นี่นะครับต่อยแบบเลือกเป้าครับเพชรอรัญหมัดซ้ายคอยเติมครับเพชรเมืองชลนี่ซ้ายขวามาแล้วอาศัยลูกมั่วเดินทำเอาแล้วครับโดนหมัดเข้าไปก้นเตี้ยครับเพชรเมืองชลเอาแล้วครับไม่ดีแล้วตอนนี้
นะครับกระแทกเข้ามามัด กระชากกดคอไว้ก่อนเลยครับทางด้านเพชรอรัญนี่แหละครับโอ้ฉลาดครับ เอาละครับ วางด้วยซ้ายไปอุ้ยเพชรเมืองชลพยายามจะสวนศอกขวาครับ แล้วขวางหน้า น่าจะยกตีนั้นเชื่องช้าจริงๆครับโอ้เร่งไปเยอะในช่วงปลายยกแรกครับทำให้การยืนระยะชักมีปัญหาครับ
นี่นะครับเร่งเกินเหตุครับทำให้แรงไปดูว่าจะแผ่วลงไปเดินเข้าไปรับแข้งซ้ายอีกครั้งครับเพชรเมืองชลแต่ก็มากระโจนเข่าซ้ายเอาคืนครับ เอาละครับเกมขึ้นมาคู่กี้อีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับเดินหน้าเล่นงานพับนายโดนบวกฮุกซ้ายอีกแล้วครับ เพชรเมืองชลวางแข้งขวาลำตัว ฟันด้วยศอกซ้ายเอ้าโดนศอกขวาแม่พลิกสถานการณ์บ้างครับทางด้านเพชรเมืองชล โอ้เพชรอรัญไปยืนรับแบบนี้ไม่ดีไม่งามเลยครับเอาละครับนาทีทองหรือเปล่าแล้วแตกด้วยครับบริเวณหัวคิ้วขวาครับของทางด้านเพชรอรัญเต็มหมดยกสักก่อนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไปแล้วครับสองยก โอ้โหจากต้นยกที่สองเลยครับ จนถึงปลายยก ที่สองต้องบอกว่าสถานการณ์นั้นพลิกจริงๆครับแม่ไม่รู้ว่าพลิกกี่ตลบแต่พลิกแน่ๆหลายตลบครับ ดูครับพยายามจะเดินหน้ามาก่อนนะครับทางด้านเพชรเมืองชล เล่นงานเจ้าเพชรอรัญเข้าไปและนี่เป็นช่วงปลายยกครับโอ้ฟันไปฟันมาแล้วแกเห็นเลือดตัวเองครับทางด้านเพชรอรัญโอ้โหยืนนิ่งเลยครับ ทำเขามาก่อนนะครับทางด้านเจ้าเพชรอรัญแล้วทำได้ดีด้วยครับโอ้โหโดนดอกนี้ถึงกับแตกเลยครับโอ้ได้แต่ปิดป้องป้องกันครับ แต่ว่าก่อนที่จะโดนศอกแตกนั้นเกมนั้นโมเมนตัมถูกโยงมาที่ทางด้านมุมแดงแล้วแต่ท้ายเกมกลับพลิกอีกครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับคู่นี้เนี่ยกระพริบตาไม่ได้ครับพี่น้อยครับเอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ
ครับมาชมกันแล้วอีกสามนาทีครับดูว่ายกที่ผ่านมานี่ความรู้สึกเกมการชกนี่พลิกผันตลอดเวลาครับมาชมอีกสามนาทีที่เหลือครับ
ครับล้วงลำตัวเพชรอรัญเพชรเมืองชลตีด้วยเข่าขวาเพชรอรัญรวบไว้ก่อนครับ แยกออกมาครับวงในไม่ยอมตีครับธนาเพชรอรัญได้แผลบริเวณหัวคิ้วขวานะครับ ครับกับหมัดซ้ายแล้วบวกด้วยหมัดนี่แหละครับเน้นหมัดชุดแล้วครับธนาเพชรอรัญ
นี่แหละครับพอต่อยหมัดมาเพชรเมืองชลก็มีอาการเหมือนกันครับเอาละครับจังหวะต่อยหมัดของเพชรอรัญเริ่มเล่นงานตั้งแต่ต้นเกมครับเอาละครับเพชรอรัญมั่นใจมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ครับเตะขวาของเพชรเมืองชลทิ้งด้วยศอกคืนบ้างครับ วงไหนเสียบด้วยซ้ายเอาละครับ โอ้แต่พอโดนเข่านั้นจักรจี้ครับทางด้านเพชรอรัญ
นี่นะครับออกอาการยืนตัวแข็งให้ทางด้านเพชรเมืองชลเลือกเป้าเลือกเสียบครับ
เอาละครับวางแข้งอีกทีครับเตะยัดเข้าใส่ครับทางด้านเพชรเมืองชล เพชรอรัญรอจังหวะโดนแข้งเลยครับพอช้าครับ ครับกระแทกซ้ายเข้ามาแล้วบวก ตอนนี้รอจังหวะนานไปหรือเปล่าครับเพชรอรัญตอนเข้ามามุมอับบ้างครับ ล้วงลำตัวสลับไปหน้ามาอีกแล้วครับ
นี่แหละครับนานๆมาทีเพชรอรัญแต่มาแต่ละทีนี่สถานสะเทือนเหมือนกันครับเพชรเมืองชลโดนเข้าไป ต้องเร่งเกมต้องขยันมากกว่านี้ครับเพชรอรัญ
นะครับ กระแทกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาวางด้วยแข้งมาอีกแล้วครับโอ้ไปทำเขาก่อนครับแล้วเขาทนได้พอตัวเองโดนนั้นมีการยืนนิ่งๆครับ
นี่แหละครับโดนเข้าไปเริ่มยืนตัวแข็งครับเพชรอรัญเพชรเมืองชลก็เดินเข้าหาสาดแข้งขวาเข้ามา เอาละครับเลือกมาครับตอนนี้เตะขาเบาๆครับหาแล้วครับหาจังหวะสร้างจังหวะให้กับตัวเอง
โอ้ตอนนี้เตะแค่ดักจังหวะเท่านั้นครับ มาครับเพชรอรัญช้าก็โดนเลยครับ โอ้ยกแข้งยกขาบังยังไม่ไหวเลยครับตอนนี้ทางด้านเพชรอรัญ
นี่แหละครับอาวุธที่ออกมาได้เห็นหมดครับแต่ยกบังไม่ทันเรียกว่าพละกำลังเริ่มหดหายไปครับเพชรอรัญ
ครับวนออกมาก่อนครับทางด้านเพชรเมืองชลขวาอัดลำตัว มาเตะยัดแค่ลำตัวนี่แหละครับมาครับท่านผู้ชมครับในช่วงปลายยกครับมาอีกแล้วครับเพชรอรัญสวนด้วยหมัดซ้าย เอาเลยครับต้องเร่งนะครับตอนนี้ผู้พันหินนั้นจ้องเขม็งอยู่ที่มุมอยู่แล้วครับ
พายุหมัดเริ่มนำมาใช้ครับเพชรอรัญหมัดเดียวไม่พอครับต้องมาเป็นเรียกว่ามาเป็นชุดๆครับ เดินเข้าหาอีกครั้งครับทางด้านเพชรอรัญใจเย็นไม่ได้ครับใจเย็นไม่เป็นผลดี
นะครับไล่เข้ามากำปั้นซ้ายบวกคืนเหมือนกันมาอีกแล้วครับธนาเพชรอรัญไล่ต่อครับสาวต่อปักด้วยศอกขวาสวนเข้ามาแล้วเสียบด้วยซ้ายครับธนาเพชรเมืองชล โอ้เอาเลยครับณตอนนี้บรรยากาศตึงเครียดอีกครั้งครับ เพชรอรัญพยายามจะเร่งอีกเฮือกนะครับเพชรเมืองชลดักไว้ด้วยหมัดเพชรอรัญทุบลำตัวบวกด้วยฮุกซ้าย เอาเลยครับ
เอาละครับลุกมาอีกครั้งครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับเพชรอรัญต่อยมาว่าไหลมีเฮมีเสียวมานะครับเอาละครับเหี่ยวล้มลงไปอีกครั้งครับทำท่าจะลุกช้าครับเพชรเมืองชล
เอาละครับ เตะโดนหมัดสวนเอาครับทุบอีกแล้วครับธนาเพชรอรัญทุบด้วยหมัดซ้าย มาอีกชุดไหม แต่ว่าครบยกซะก่อนครับครบสามยกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงในคู่ที่สี่ของรายการครับพิกัดห้าสิบหกกิโลกรัม โอ้โหเกมการชกระหว่างไทยกับสปปลาวครับ นี่คือเพชรเมืองชนขวัญใจสีโคตรในมุมน้ำเงินครับ นักชกจากสปปลาว ต้นยกจนถึงกลางยกสามนั้นนั่นเจ้าเพชรเมืองชนทำได้และพยายามจะคุมเกมครับเตะอัดเฉพาะลำตัวครับแต่ว่าเมื่อเหมือนไปพักหายใจครับอยู่ครึ่งยกครับหลังจากนั้นเพชรอลันครับพยายามจะสาวหมัดครับนี่ครับโดนมาก่อนนะครับ โอ้แล้วฟันด้วยศอกซ้าย และหลังจากนั้นนี่แหละครับพอพักหายใจครับเดินหน้าถลุงคืนบ้างครับธนาเพชรอลัน โอ้โหดูครับแต่ว่าเพชรเมืองชนไม่ยอมแต่ฝ่ายเดียวครับแกรอสวนเช่นเดิม นี่ครับกำปั้นซ้ายครับแล้วโอ้ยนี่ครับมีลำตัวสลับใบหน้าแล้วออกออกเป็นชุดนะครับเอาครับท่านผู้ชมครับคู่ที่สี่ของรายการผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันเลยครับ
Ladies and gentlemen, before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Facebook Page.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Blue Corner, เพชรเมืองชน ขวัญใจสีโคตร
Fight Super Bonus.